สิ่งที่มนุษย์เฮาอยากหลีกเลี่ยงที่สุด คือความตาย ความเจ็บ ความทุกข์ บ่อยากพ้อ บ่อยากเห็น บ่อยากเจอ แต่ถ้ามันก็สวนกลับ มันก็ได้เห็นกันซุมื้อ เห็นทุกข์ เห็นสุข เห็นเจ็บ เห็นตาย บ่หม่องหนึ่งก็หม่องหนึ่ง ในชุมชนเดียวกัน บ้านร้อยหลัง สองร้อยหลัง หรือว่าเป็นพันหลัง คุ้มนี้บ่ตาย คุ้มนั่นก็ตาย เฮียนข้างก็ตาย เฮียนใกล้ก็ตาย มันสับสนปวนเปเข้ามา ดังที่เฮาเห็น แต่ว่าเฮียนบ่ตาย เฮียนนี่ก็ป่วย เฮียนนั่นก็ป่วย เจ็บออดๆแอดๆ เฮาก็ได้เห็น บ้านหลังนี้มีรถมีลา มีความสุข ลูกเต้ามีการมีงาน เป็นครูเป็นราชการเบิดพ่อแม่สำบาย นั่งอ่านหนังสืออยู่หน้าบ้าน บ้านอีกหลังหนึ่งทุกข์ หาข้าวสินึ่งสิแกงใส่หม้อใส่ซ้ำกับบ่มี แตกต่างกันหลาย หาเงินหาคำแต่ละบาทแต่ละมื้อก็ยาก มันเป็นจังซั่นเฮาก็ได้ฮู้เฮาก็ได้เห็น เฮาได้ฮู้เฮาได้เห็น หลีกเลี่ยงได้บ่บ่ มันเป็นธรรมชาติ มันเป็นวัฏจักร บางคนตื่นดึกลุกเช้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แบ่งไว้ให้ลูกให้เต้า แบ่งไว้ให้สามีไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน แบ่งไว้ให้ลูกกินไปโรงเรียน อีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้แล้วก็ไปวัดไปว่าไปทำบุญ เขาเจ้าก็ไปซุมื้อซุมื้อไปจังหันซุมื้อ อีกบางครอบครัวหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไป บาตรก็บ่ได้ใส่จังหันก็บ่ได้ไป ตื่นบักสามโมง ลุกขึ้นมาคั่วแก้ล้างหน้าล้างตา จังมานึ่งข้าวเป่าไฟเฮ็ดอยากเฮ็ดกิน คั่วคั่วไป นี่มันก็แตกต่างกัน ถามว่ามนุษย์ปุถุชนก็มีหัวใจเดียวกันเบิดก็คือรักสุขเกลียดทุกข์ มนุษย์เฮา สะดุ้งต่อความตาย ผวาต่อความเจ็บ แต่ว่าจิตใจรักสุขเกลียดทุกข์ แต่ว่าเฮาสิได้สุขตลอดไปบ่บ่ทุกข์ตลอดไปบ่บ่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มื้อนี้มีเรื่องมีเล่า ผิดกันให้กันด่ากัน มื้อต่อมา ดีกัน มื้อนี้อารมณ์ร้อนฉุนสันเบิ่งหน้าผู้ใดก็บ่พอใจ ใจร้อนใจวือ บ่เข้าพอเข้ามันก็ดับไป เออเฮาสังเกตเบิ่งดีๆเด้อตอนเฮาใจร้าย เฮาสิบ่ได้คิดถึงหยัง เอาแต่ความโมโห หรืออยากเด่นอยากดังอยากเก่ง อยากฆ่าอยากตี บ่ได้ดังใจสูนขึ้นมาฮ้อนขึ้นมาวืดวืดวืดคือจังมันเผาในหัวใจนี่ คือจังหัวใจของเฮาเนี่ยไปเผาไฟ ตอนมันสูนขึ้นมาหันหน้ามืดเบิดบ่ฮู้จักหยัง แต่ว่ามันก็สิสูนอยู่ตลอดหรือจะให้ตลอดบ่มันก็บกลงไปมันก็เย็นไป ก็ดังที่เราจะได้เห็นผู้ใดก็ผ่านมาเบิด คำว่าย่ำปวดหัวก็ปวดเอาไว้สั่นไปตะล่มตะตายข้างอยู่โอ้ยโอ้ยกินบานกินยา เวลามันติเศร้ามันบ่บอกเขาซ้ำ มันก็ผ่อนไปไข้ไป คนเฮาคือกันมนุษย์เฮาคือกัน จิตใจอยากได้ดีเบิด เฮ็ดหยังก็อยากเก่งกว่าหมู่ อยากได้ก็อยากได้หลายกว่าหมู่ ดีก็อยากดีกว่าหมู่ แต่เฮ็ดจังใดล่ะจังสิดีได้คือจังว่า จังสิสุขได้คือจังว่า มันก็มีสุขมีทุกข์ผลัดเปลี่ยนกันไป โอ้แม่งมีก็หลายแต่หมื่น ทุกข์สุขเป็นของเปลี่ยนกัน ผลัดเปลี่ยนกันเกิดขึ้น แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ซื่อๆสุขมื้อนี้มันเกิดจากไสก็เกิดจากบักหัวใจเฮานี่ล่ะ เกิดจากบักความคิดเฮานี่ล่ะเกิดจากการกระทำเฮานี่ล่ะ เกิดจากสองมือสองตีนเฮานี่ล่ะเกิดจากปากเฮาเนี่ยเกิดจากความคิดเฮานี่ล่ะที่มันเกิดขึ้น มันสิเป็นวิปลาสบ่หรือมันสิเป็นวิบัติบ่ หรือว่ามันสิเจริญบ่ ก็ขึ้นอยู่กับคนตัวของเฮาที่เฮากระทำ ฉะนั้นก็ต้องระวังไว้ใจนี่สำคัญที่สุด